วันนี้พวกเรามาพักกันที่ Royal Goodwill Resort จังหวัดราชบุรีค่ะ สนุกสนานกันมากเด็กๆให้อาหารแกะ
คินคิน
ตามมาชมห้องพักกันได้เลยค่ะ ห้องพักเราหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามกันเข้ามาเลย ห้องนอนขนาดกำลังดี มองเห็นวิวด้านนอก แต่ห้องน้ำใหญ่มากขอบอก มาชมวิวและบรรยากาศรอบๆไปด้วยกันนะคะ ยามเช้าจะมีหมอก บรรยากาศดี ถ้าอากาศหนาวหน่อยยิ่งดีเลย กิจกรรมของที่นี่ก็จะมีให้อาหารแกะ ถ่ายรูปกับม้า ให้อาหารม้าด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ